โทษทำมาฟังอะไรก็ไม่ทำ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะ อ่ะค่ะ
ไปเลยค่ะ
พี่หม่ำสุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคนะครับ
ค่ะ
ก็สบายสบาย ได้อยู่
ค่ะมันมันมีมีอย่างเป็นห่วงอยู่ป่ะคะตอนนี้
กลัวจะล้มในห้องน้ำนี่แหละกลัวอย่างเดียวกลัวจะล้มในห้องน้ำนี่แหละ
อ่าอ่า อืมอืม
ที่เวลาเรานั่งกินกินแล้วมันลืมลืมนะ
อืม
บางทีก็เดินเข้าห้องน้ำแล้วตอนหลังก็ไปล็อกไปล็อกประตูแล้ว
อืม
กลัวอย่างเดียวกลัวลืมในห้องน้ำ
อืมอืมอืม
อืม
อย่างล่าสุดไปหาหมอมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมอาการ
โอ้นานมาแล้วครับ
อ่ะ
นานมาแล้วอันนั้นเป็น ใครเอาไปลงก็ไม่รู้
อืม
นั่นมันสองปีแล้วสองปีจะสามปีแล้ว
ได้ใช่ไหมครับอืม
ที่ว่าล้มสงกรานต์ไง
อ่า
ล้มสงกรานต์เตะซี่โครง
อืม
ดอกไปสามซี่
อืม
นานๆนะ
อืมอย่างล่าสุดทำไมถึงกลัวว่าจะต้องล้มในห้องน้ำมาพี่หม่ำ
บางทีมัน สโลเซเล่บางทีตื่นมาตอนตอนตีสามตีสี่เข้าห้องน้ำเวลาไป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 ปัสสาวะอย่างเงี้ยไปฉี่อย่างเงี้ยกลัวไง บางทีก็ลืมเปิดไฟบางทีอาบน้ำอ่ะ
อืม
ฉี่ไม่ตรงโถไม่ตรงโถด้วยแล้วก็ไปกันใหญ่เลยเนี่ย
อืม
มันเหมือนแบบด้วยวัยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นวัยนี่แหละ
อืม
บางทีตื่นนอนมาก็สโลเซเล่สโลเซเล่กลัวกลัวอย่างเดียวนี่แหละ
แล้วแล้วพี่มดว่าไงบ้างคะ
เขาก็บางทีผมเวลาที่ตื่นปั๊บเขาก็จะตื่นด้วยนั่นแหละเขาจะดู เพราะว่า จะจะเปิดประตูไว้อยู่แล้วแหละ
เออ
ถ้าล้มเขาคงได้ยินแหละ
เออ
หรือหรือว่ามันจะให้เราล้มก็ไม่รู้นะ
เป็นยังไงตอนนี้พอมันกลัวว่าจะล้มในห้องน้ำการมันต้องปรับ
ก็เห็นข่าว พรรคพวกเพื่อนฝูงคุณพ่ออายุหกสิบกว่าขึ้นไปเนี่ย จะนี่แหละจะเดี้ยงหัวนอกไปทุกคนเลย
เออเออ
บางทีก็เลยระวังตัวหน่อย
เออ
เดินช้าลง
เออ
เข้าห้องน้ำก็ต้องช้าๆ
แล้วเดินเหินอะไรเดี๋ยวนี้ก็ขยับตัวช้าเลยใช่ไหมพี่หม่ำ
เอาดูนี่ตื่นนอนลุกขึ้นสปีดลุกตื่นปั๊บลุกขึ้นไม่ได้นะ
อ่า
อ่ะ
วิ่งเลยนะ
เอากูเวียบ้านหมุน
ใช่ใช่มันตื่นแล้วต้องสักพักหนึ่งสักสี่สักห้านาที ก็สักสักค่อยๆลุก
อืม
พี่หม่ำได้ไปเช็คความดงความดันไหมคะถ้าอย่างนั้น
มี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 อยู่แล้วแต่ว่าก็กินยาประคองไว้อยู่แล้ว
อืม
กินยาไวรัสบีกับกินยาความดัน
อ่าอ่า
ไวรัสบี
ไวรัสบี
อ่ะอย่างเห็น
คือไวรัสบีนี่เป็นโรคประจำตัวเหรอ
เป็นทั้งบ้านเลยเป็นพันธุกรรม
เออ อย่างรู้สึกว่าปีนี้เราหกสิบ
พอดีเลย
พี่หม่ำค่อนข้างกังวลเรื่องสุขภาพเป็นหลักมาก
บางทีมัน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 ก็ต้องเป็นห่วงแหละมันขยัน ทานยาตามที่หมอบอกแล้วก็ไปเช็คทุกปีทุกปีทุกปี ก็ ให้ความมั่นใจขึ้นอยากอยู่กับหลานเป็นนานๆเมื่อวานก็หลานมาก็นั่งเล่นกับหลานทั้งวันน่ะเมื่อวาน กลัวกลัวอยู่ไม่ดูหลานแต่กลัวอยู่ไม่ทันหลานแต่งงานเลย
โอ้
ค่ะคือตั้งเป้าว่าไงคะหลานแต่งงานหรือรับปริญญาหรือ
เอออยากอยากให้อยากอยากอยากอยู่ให้ถึงหลานหลานแต่งงาน หลานแต่งงาน
พี่หม่ำทำพินัยกรรมไว้ด้วยคือบางคนบอกว่าแจกตัวเองไปบอก
ไม่หรอกคนมันก็คิดไปเองนั่นแหละไม่ได้แช่งหรอกก็ทำไปตามภาษานั่นแหละ
ค่ะ
ก็เห็นครอบครัวอื่นเขาทะเลาะกันเรื่อง เรื่องเงินเรื่องทอง
อืม
ตัวพี่น้องมันจะทะเลาะกันมันก็เลยแบบคิดว่า ให้เป็นสัดเป็นส่วนดีกว่า
อืมอืม
จะได้ ชัวร์ๆแฟร์ๆกันทั้งคู่
อืมอันนี้คือให้ทั้ง พี่กับน้องแล้วก็เมียด้วยไหมครับหรือว่า
ใช่ ใครนะ
ให้ลูกสองคนแล้วก็เมียด้วยไหม
ในกรรมเมียพี่มดได้ไหมคะ
โอ้อันนั้นเขาต่างหากเขาอยู่แล้ว
อ๋อเขามีสมบัติของเขาอยู่แล้ว
แล้วเขาเขามีเยอะอยู่แล้วเขาก็
เยอะกว่าเราอีก
ลักเล็ก แล้วก็ลักเล็กขโมยน้องผมไปเยอะครับ
เอออย่างพอว่ามันมันจริงจังเรื่องสุขภาพมากพี่มดเขาว่ายังไงบ้างเขา
บางทีเมียเพิ่งไปหาหมอมาเมื่อเร็วนี้ก็ก็ก็ปกติดี
อืม
ก็ บางทีเขาก็บางทีก็กังวล
อืมอืมอืม
เพราะเขาห้าสิบเอ็ดห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดแล้วอ่ะเขาก็กังวลเหมือนกันพอหมอบอกว่าพักผ่อนเยอะๆหน่อยนะ
อืม
ก็ดีใจไม่มีอะไรก็ให้ยามากินตามปกติ
อืม อืม
พี่หม่ำนอนวันละกี่ชั่วโมง
เดี๋ยวนี้นอนเยอะนะเป็นสิบชั่วโมงนะ
ฮะ
โอ้
ใช่ นอนไม่เกินสองทุ่มอ่ะตายแล้ว
แล้วตื่น
สองพอตื่นตีตีสี่
เอา
พอตื่นตีสี่ปั๊บมาหลับอีกที ตีห้ากว่า ตีห้ากว่าก็หลับอีกรอบหนึ่งมาตื่นแปดโมงครึ่ง เกือบเก้าโมง
ค่ะ
นอนสองรอบ
เริ่มเริ่มว่าเราเป็นวัยเกษียณยังคะหรือว่า
น่าจะนะ บางทีแบบตีสี่ปั๊บได้ยินเสียงนก กุ๊ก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 รู้แล้วว่าตีสี่ตีสี่กว่า
อ่า อ่าอ่า
เคยเห็นแต่คุณรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วเขาตื่นมาทำอะไรตีสี่ตีห้า
เออ
นี่รุ่นเราเริ่มรู้แล้ว
อ่า
ได้ยินเสียงนก ก็รู้แล้วว่าตีสี่กว่า
อย่างนี้แล้วสไตล์การใช้ชีวิตต้องเปลี่ยนไปหมดเลยไหมครับ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนเรื่องการกินด้วย กินอะไรมันอ่อนลง นี่เผ็ดก็ลดลงแล้วนะตอนนี้เผ็ดก็ลดลงลงหน่อยนึงแล้วจากกินร้อยเปอร์เซ็นต์ก็กินเหลือสักเจ็ดสิบห้าแล้ว
พี่หม่ำพี่หม่ำมีถามตัวเองไหมครับด้วยความที่เรา
เพราะว่าเผ็ด
alert มาทั้งชีวิตแต่อยู่ดีนะปีนี้มันดู
มันขยับ มันไม่เหมือนเดิมแล้วไง
อืม
เมื่อก่อนเราก็เดินเร็วเดี๋ยวนี้เราเดินช้าลงนะ เมื่อก่อน speed แบบ แบบเต็มอ่ะ
อืม
อันนี้ก็เหลือลดน้อยถอยลง เมื่อก่อนเราเคยเดินเต็มเต็มร้อยเนี่ยบุบบุบบุบก็ช้าลงสักประมาณเหลือสักเจ็ดสิบแล้วตอนเนี้ย
มันหงุดหงิดไหมครับผม
มันก็ไปทำไว้นั่นแหละเราจะไปหงุดหงิดมันถ้าถึงกันมันก็ มันก็ ทำให้โลกมันแทรกแซงเราได้
อืม
แต่พี่หม่ำก็เป็นคนมีข่าวข่าวลือว่าแบบตุยบ่อยนะ
ใครนะ
ชอบข่าวลือ
เราข่าวรู้ว่า
ก่อนหน้านี้น่ะ
ล้มน้ำตุยสองปีที่แล้วก็ตุย เมื่อกลางปีที่ผ่านมาก็ ตุย
fake news น่ะ
มันไม่รู้นะก็คือไม่รู้อ่ะ
หรือต่ออายุ
คือมันเหมือนแบบ มีคนก็ไปลงนู่นลงนี่ก็เรื่องก็เอ้าแล้วแต่
เออ
ว่ายังไงอ่ะมันต่อยังไงก็ให้ก็ได้แล้วแต่
เออ
ก็ ก็ทำไปเรื่อยแหละหนังก็ทำไปเรื่อย รายการก็ทำไปเรื่อย
เออ แสดงว่าตอนนี้คือเอาพูดตรงๆคือไม่อยากตุยเพื่อจะอยู่เห็นหลานประสบความสำเร็จ
ก็อยากอยากอยู่ตรงถึงอย่างที่บอกนั่นแหละเห็นรับปริญญาหลาน
อืม
หลานแต่งงานอย่างเงี้ยอยากอยู่ให้ถึงขนาดนั้นแหละ
อืม มีคุยกับเขาไหมฝากฝาก
เขายังเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เออ
เรื่องเลย
แล้วลูกๆว่ายังไงบ้างครับ
ลูกเขาก็โอเคก็เจอกันค่อนข้างจะ เดือนนึงเจอกันห้าหกครั้งเขาถ่ายหม่ำกับหม่ำช่องของ ช่องของเอ็มอยู่แล้วไง
เออ
แล้วก็มีหม่ำหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์ตามห้างต่างๆด้วย
เออ
เจอทุกเดือนแล้วก็เจอทุกทุกครั้งเพราะเอ็มเขามีช่องเขาไง
พี่หม่ำก็จะทำงานต่อไปเนาะทำหนังทำอะไร
ก็ทำงานไปเรื่อยๆแหละจนกว่ามันผีมันสิงเราแล้ว
เที่ยง
ผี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 การแสดงสิงแล้ว
มีสิ
อ๋อมันอยู่ในสายเลือด
ใช่มันอยู่สายเลือดมันสิงแล้วแล้วมันออกมันออกไม่ได้หรอก
อ่า
บางทีหยุดงานไปสิบกว่าวันก็ยังรู้สึกว่าเหงาเหงาวะ
เออเออ
ทีก็เหงาเหงา
ค่ะ
นี่ก็ตั้งแต่ทำหนังเสร็จสี่เรื่องเนี่ยที่ที่ทำมาเนี่ย
เออ
ใช่อันนี้ ที่ขายไปเมื่อกี้เนี่ยน่ารักมากมากมาก
อืมอืมอืม
นี่ก็มา Netflix อีกแล้ว
เออ
แล้วก็มีหนังของไอ้แจ็คแฟนสันอีกเรื่องนึง
เออ
มีหนังอีโปงลางอีกเรื่องนึง
แต่ว่าก็ไม่หายไปจากหน้าจอไปเลย
การ
มันก็บอกเลยว่าผีมันสิงแล้ว
เออ
มันไปไหนไม่ได้แล้วแหละมันก็คงจะ ตายไปพร้อมกับมันนั่นแหละ
เออแล้วเราเราแบ่งคิวไปถ่ายทำยังไงด้วยสุขภาพเรา
ไม่ ห้าเดือนหยุดห้าเดือนอยู่แล้ว ของผมห้าเดือนหยุดห้าเดือนก็เตรียมงานอีกห้าเดือน
อ๋อครึ่งเดียวอ๋อ
อ่าหกเดือนหกเดือน
เตรียมงาน
หยุดหกเดือนเตรียมงานอีก
เออ
ค่ะก็ฝากฝากงานเนาะอะไรมา
อ้าวแต่ตอนนี้ก็ฝากงานก็เขาชุมทองคะนองชุมโจรเลยครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ครับสิงหา บ่ายสองดูกันได้เลยครับ
เออแล้วพี่หม่ำไปลงไปพื้นที่กับเขาไปที่เอาหนังไปฉายเรื่องหนึ่ง
ที่ไหนนะ
ที่เอา
พูดหน่อยค่ะเรื่องที่
ไอ้ที่หน้าไอ้นั่นอ่ะ
เอาเอาหนังไปให้ทหาร
อ๋อน่ารัก
อ๋อเป็นยังไงบ้าง
ดู
มากมากมากเฉยทหารก็ก็หัวเราะกันน้ำหูน้ำตาไหล
อ่า
สุดท้ายก็ร้องไห้กันเหมือนกันนะทหารน่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ซึ้งๆเหรอซึ้งๆอ่ะใช่ก็ดีใจครับก็เหมือนไปอวยพรให้เขา เอ่อมีกำลังอกกำลังใจนะครับเอาก็ไม่รู้จะทำให้เขาเอาหนังไปฉาย
อ่า
ใจจริงอยากไปด้วยแต่มันยุ่ง
อ๋อ
จริงๆแล้วอยากไปอยากไปทำกับข้าวให้เขากินอยากไปไปมากเลย
อืม
ถ้าไปตำส้มตำแล้วก็ไปไก่ย่างเขากินก็คงจะมีความสุขอ่ะ
อืม แสดงว่า feedback ที่ทีมงานส่งกลับมาก็คือเขามีความสุขกัน
ครับเห็นเขาถ่ายมาให้ดูแต่ดูยิ้มเลยถามเขายิ้มเขาได้คลายเครียดเขา ยิ้มมีบางคนก็น้ำตาซึมนะ
อืม
ทีมสุดท้ายน่ารักมากเรื่องนี้ก็เหมือนกันเขาชุมทองคะนองชุมโจรดูสุดท้ายด้วยนะ มีน้ำตาซึมนะ พักหลังในหนังทุกเรื่องค่อนข้างจะออกดราม่า
เป็นดราม่า
ก็ทำไมอ่ะทำไมเราเราต้องปิดเขา
ไม่มุมเรามีเยอะนะแต่ว่าเราไม่กล้านำเสนอ
มันหักมุมเลยนะถ้าหลังๆอ่ะ
ก็ไม่รู้จริงเป็นคนบ่อน้ำตาตื้นด้วย ถ้าหนังอะไรเกี่ยวกับ
ครอบครัว
ครอบครัวนี่หนังเพื่อน รักกับรักเพื่อนอย่างเงี้ย นั้นมันจะมันจะมาเลยรักคนใกล้เคียงอย่างนี้มัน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 รู้สึกได้ อืม มีแต่เดี๋ยวมีดราม่าอีกนะ
อ่า
คอยดูนะหนังเนี่ย คอยเร็วๆนี้
อ่า
แต่คนเลยแบบที่นี่จะไม่มีตลกเลย
มัน จะไม่ขายขำแล้ว
ไม่ขายขำเลย
ทำไมทำไมถึงอยากเป็นแนวดราม่า
เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวคอยดูเลย เราอยากให้ อยากเขาเห็นมุมมองของเราด้วย
เออ
เอ๊ะเห็นมันมันต้องยิ้มใช่ไหมล่ะ
เออ
ทีนี้จะไม่ได้ยิ้มแต่ไม่ไม่ได้เล่นเองหรอกแต่เรื่อง story เป็นของของนี่
แต่แบบพี่หม่ำรู้สึกไงพอมันขึ้นชื่อว่าพี่หม่ำมันต้องเป็นลายเซ็น
นั่นแหละใช่แต่เรื่องนี้ แต่เรื่องนี้ใช่ เราก็เลยไม่กล้าแสดงไง
อ๋อกลัวคนคาดหวัง
กลัวกลัวคนคาดหวังคือเหมือนเฉิมอ่ะคนคาดหวัง แต่คอหนังอ่ะชอบ
อ่า
เฮ้ยพี่หม่ำเขาทำได้แต่บางทีแล้วมัน
เออ
หม่ำอยากเห็นรอยยิ้มอ่ะ
เออเออ
คือเขา คือเขาเห็นหน้าเขาต้องยิ้มแล้วแหละ
เออ
เห็นหน้าหม่ำเนี่ย
เออ
ก็เลยอยากอยากจะทำให้เห็นนะมุมมองของเราก็มีนะดราม่า
เออ
เดี๋ยวทำให้ดูปลายปีนี้แหละ
เอออะไร
จะฉายนุ่นฉายปีหกเก้าปลายปีหน้า
อ๋ออะไรที่มันทำอย่างหักมุมขนาดนี้
ชอบดูหนังดราม่านะ ชอบชอบดู ขนาดหนัง มาเวลจากไอจักรวาลยังร้องไห้มันที่ Thunderbolts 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 นี่แหละอ่านั่นแหละแค่พ่อเดินตามลูกอธิบายให้ลูกฟังลูกไม่เข้าใจไม่ฟัง มีซีนหนึ่งจำกันได้นะ
หนังสายลับหนังสายลับ
อ่าใช่ใช่แต่คือหนังเอ่อเรื่องนี้แหละเรื่อง Thunderbolts นี่แหละใช่พ่อเดินตามลูกจะอธิบายให้ลูกฟังว่าพ่อไม่ได้เป็นไม่ได้คิดแบบนั้นนะ
ค่ะ
ลูกไม่เข้าใจแต่สุดท้ายที่มันกอดกันเนี่ยอ๋อ พ่อเป็นอย่างนี้นี่เองเราเข้าใจเลย ขนาดดูนี่ล่าสุดเนี่ยอะไรนะโฟโฟเลยนะ
แมนเดส
ซีนสุดท้ายเนี่ยแค่เอาลูกมานั่งที่อกเนี่ย
โอ้
ลูกเราคิดไปเองนะว่าแม่ตื่น กูเพิ่งเกิดนะแม่จะตายแล้วหรือ
เออ
นี่คือความหมายของเรา
เออ
ร้องไห้
จุดเปลี่ยนเรื่องวัยหรือว่าอะไรประสบการณ์ที่
ไว
เป็นดราม่า
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้สิไม่รู้สิ
จริงๆเราเป็นคน sensitive
จิตอ่อนจิตอ่อนกับเรื่องครอบครัว
sensitive
จริงๆเป็นมานานแล้ว
เป็นมานานแล้วตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้ว วัยรุ่นแล้วเนี่ยขนาดไปชื่ออะไร Fantastic อะไร Four ใช่ไหม
Fantastic Four
Fantastic Four นี่แหละเออเนี่ยซีนสุดท้ายที่ดูร้องไห้เราหรือว่าเราคิดไปเอง
เออ
เอาลูกมาวางไว้ตรงเนี่ยแม่ฟื้นแม่ฟื้นถ้าเขาพูดได้นะ
เออ
แม่ฟื้น ผมเพิ่งเกิดแม่จะตายแล้วเหรอ
เออ
อันนี้คิดเฉยๆนะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เออ เออ
ใครได้ดูแล้วก็คงจะเข้าใจ
เออซึ่งจริงๆพื้นฐานเราเป็นคนที่ sensitive น้ำตาไหลง่าย
ถ้าดูข่าวเรื่องลูกโดนยิงลูกหลงตายลูกโดนข่มขืนลูกโดนจะไม่ดูเลย
อืม
ไม่อยากเห็นแม่เขาพูดน้ำตาไหลนะไม่อยากพูด
อืม
แล้วยิ่งไปงานศพนะที่เขาอ่านประวัติเนี่ยพี่จะหันหน้าหนีเลยพี่ไม่อยาก
อืม
เงยไปดูลูกเต้าที่เขาอ่านลูกที่เขานั่งฟังฟังยืนฟังประวัติ
อืม
จะไปกับเขาเลย
อืม
เวลาอ่านประวัติคนตายนี่ ญาติเนี่ยพี่จะหลบไม่มอง
อืม
ถ้าเหลือไปมองก็มันจะไปกับเขาเลย
อืม
หัวอกเราถ้าเกิดว่า เมียเราตาย ญาติเราตาย หรือว่าใครก็ได้ที่ตายที่เราสนิทสนมอ่ะมันก็คงเป็นอารมณ์เดียวกันนี่แหละสมมตินะแต่มันไม่ตายง่ายหรอกเมียผมน่ะ
อ่าที่ผูกพัน เออ
เนี่ยสิบห้าปีมาแล้วเนี่ยมันไม่เคยไอสักแก๊กเลย
มีมีพี่หมามีบอกเมียเราไหมว่ามีสั่งเสียเมียเราไหมว่าเออถ้ามัน
ไม่ไม่คิดทุกวันแหละ คิดทุกวันว่าถ้าตื่นมาเนี่ยเฮ้ยถ้าเมียกูไม่กระดูกกระดิกเนี่ยจะอยู่ยังไงวะ
อ๋อแล้วเมียเขามีคิดมุมกลับไหมว่าถ้าตื่นมาผมไม่กระดูกกระดิก
ก็มีเหมือนกันเขาก็คิดเหมือนกันนี่แหละเขาก็จะอยู่ยังไงเหมือนกัน
ว่า
เพราะชีวิตเขาเนี่ยห่างไม่ได้บางทีไปทำงาน เจ็ดแปดวันที่ก็โทรไปตาม
เออ
ก็ทำงานอยู่ขนาดอยู่กับลูกแท้ๆไปงานหม่ำกับหม่ำฟู้ดแฟร์เนี่ย
อ่า
จะกลับเมื่อไหร่อยู่จะอยู่เจ็ดวันแปดคืนเลยหรือไง
อื
เออสรุปรักกัน
ม
เขาคิดถึงนั่นแหละหน้าตาเราดีด้วยพักหลังข้างหลังเนี่ย
อ่า
ไหมเขาชอบปาร์ตี้
ห่วงห่วงห่วงทุกวันแหละ ห่วงทุกวัน
วายน่ะ
ห่วงทุกวันไม่มีวันไหนไม่ห่วงหรอกลมหายใจเข้าออกก็มีแต่เขานี่แหละ ในม่านตาที่กระพริบกระพริบเนี่ยก็มีแต่เขา
อ่า แต่ส่วนมากไม่กระพริบคือหลับตาอย่างเดียว
หลับตอนนอนหลับตอนนอน
จริงๆเป็นห่วงเขาไม่พอเขาปาร์ตี้อย่างพี่ดิ
เขา เขาอาจจะว่าง ก็วิดีโอคอลไปเล่นกับหลานมั่งอะไรมั่งแล้วก็นั่งปาร์ตี้ก็ตามภาษาเขานั่นแหละก็นอนพร้อมกันแหละ
อืม
ทุ่มครึ่งสองทุ่มก็นอนแล้ว เขาก็กินผักลวกผักอะไรกินตามภาษาเขาเนี่ยกับน้ำจิ้มปลาร้าก็กิน
อืม อืม
แค่นั้นแหละเออตอนตื่นมาเขากินข้าวนิดหน่อย
จะไปฮ่องกงอีกไหมคะ
ไปทุกปีนะ เออ
ไปช้อปปิ้ง
สิงคโปร์เออไปฮ่องกงก่อนแล้วก็หมดค่ากระเป๋าไป ก็ตอนหลังมาฮ่องกงกูไม่ไปแล้ว
<laughs> ไปไหนแทน
ไม่เอาดีกว่าเสียแน่ๆใบสองใบนี่มีแน่ๆ
เอ่อ
เชียงรายไปมาแล้วครับไปมาแล้วตอนนี้ก็ ไข่ไข่นะ
ไม่งั้นอยากให้พี่หม่ำพูดเรื่องเชียงรายจริงๆมันมันเป็นจริงไหมเพราะหลายคนมองว่าเป็นมุกหรือเป็นเรื่องจริง
ชอบ มันเป็นเรื่องจริงแต่มันนานมาแล้ว
อ๋อ
นานมาแล้ว
อ่า
มันนานมาจริงๆมันนานมาแล้ว
อ่า
เพราะไอ้เท่งไอ้หนุ่มสองตัวนี่แหละ
อ่า
มันพูดจะเอาเป็นเอาตายเอาสักคนแบบ ใครนะ
อืม
ใครนะ
ไม่กี่ห้องไม่
ไม่ไม่ไม่กี่ฮอกครับเรื่องจริงแต่มันนานมาแล้ว
อ่า อ่า
ช่วงคาเฟ่ไงช่วงอายุสักยี่แปดยี่เก้าสามสิบนี่แหละ
อ่า
ช่วงนั้นก็กำลังโอ้โหหน้าตาดีเลย
ตอนนี้ก็หน้าตาดีอยู่นะ
อ่า
แล้วตอนนี้สามารถไปเชียงรายได้อีกไหมครับ
ก็ไปได้ แต่ไม่รู้เขาไปอยู่ไหนแล้วไง
อ๋อไม่ได้ติดต่อกันแล้ว พี่แบบมองใครอ่ะ ไม่เพราะว่าชื่อเพราะว่าเชียงรายมันมาทุกปีไงก็เลยอยากรู้ว่า
ไม่เราไม่คุยกันแล้ว คือมันไม่ไม่ใช่มันก็เป็นช่วงวัยรุ่นมันก็มีทุกคนนั่นแหละตลกมีทุกคนแหละ
อ่า
ไม่ใช่มีแต่ผมคนเดียวละมีทุกคน
อ๋อ ทุกคน
จะให้สาวชื่อแม่มีทุกคนแหละ
เอ่อ
มันก็มีใคร
มีคำใบ้ไหม
ใครใครไม่ต้องใบ้ทุกตัว
อ่า
เพียงแค่ใครจะคิดได้ก่อนแล้วหันหลังกลับ
อ่า
แค่นั้นเอง
แล้วทุกวันนี้พี่เขายังมีขึ้นอยู่ไหมถ้าได้ยินคำว่าเชียงราย
อ่า
แล้วเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งมันเหมือนแบบฉีซ้ำด้ำพลอยบางทีแบบ มันเหมือน บางทีเราอยากหยอกเมียเราอย่างเงี้ยบางที
ขำๆอ่ะ
ขำๆ เหมือนเรื่องอะไรนะนางนางทาส
อ่า
ที่เป็นเมียน้อยเขาชื่ออะไรอีเย็นหรืออะไรชื่ออะไร
เอียนเอียนเลย
เออเขากำลังดูอยู่เขากำลังอินอินอยู่นี่แหละ
น้ำตาไหลอ่ะ
เออเขา เป็นเยี่ยงไรหรืออีเย็นมึงจำแต่เมียน้อยนะ มึงจำแต่เมียน้อยนะซวยชิบหายเลยเรา
เออ
เราไม่รู้เลยอีเย็นเป็นใครก็ยังไม่รู้เลย
เออ
อย่างเลยาเนี่ยมันถีบผมลงตกเตียงเลยนะ
เออ
แล้วเขาเรื่องเลยาเนี่ยเรากำลังเราดับอยู่โมโหมากเลย
อืม
แล้วบางทีเรา อาบน้ำเสร็จก็จะดูทีวีแล้วเปิดแบบ เปิดช่องไหนก็ไม่รู้เปิดมาต้องเป็นเป็นเป็นสารคดีที่เชียงราย
อืม
มึงชอบดูช่องนี้เวลานี้เพราะเป็นสารคดีเชียงรายใช่ไหม
อืมอืม
มันจะเป็นซวยแบบไม่รู้เป็นซวยยังไงไม่รู้ มันมันมันเหมือนมัน พูดลำบาก
ผมผมในใจสรุป
มันเป็นคนมันพูดพูดไม่ได้ขึ้น
แต่ยืนยันว่าพินัยกรรมก็มีแค่ชื่อลูกสองคนเท่านั้นไม่มีชื่ออื่น
ใครอ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วพี่หม่ำอยากให้ฝากแฟนๆที่เขาติดตามว่าเขาเป็นห่วงสุขภาพเรา
อ้าวใครก็ไม่ต้องห่วงครับผมสุขภาพโอเคครับถ้าใครอยากติดตามผมก็ช่องลูกสาวผมเอ็มบุษราคำแล้วก็ติดตามช่องเมียผมหม่ำเออไม่ใช่มดเมียหม่ำนั่นแหละแล้วก็วัด Netflix ก็กำลังฉายอยู่นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เขาชุมทองคะนองชุมโจรครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
อินเสิร์ตก่อนครับเดี๋ยวสำรวมพี่หม่ำ